อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
สนทนาก็ว่าอู้จ๋าในวันนี้นะครับ สำหรับปี้น้องเกษตรกรต้องติดต๋ามฟังหื้อจบ ฟังหื้อดีเพราะว่ามีแต่เรื่องดีๆ
เจ้า แม่นเจ้า
ของปี้น้องเกษตรกรมาหื้อได้ฮู้ข้อมูลกั๋นนะครับ จะมาอู้เถิงโครงก๋านแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกร ตี้เป๋นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป๋นจาใดพ่องนะครับ จะมาอู้จ๋ากั๋นกับหัวหน้านิยม สุวรรณประภา หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดเจียงใหม่ หัวหน้านิยม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ คุณเอกนรินทร์ คุณสมัชยาครับ
เจ้า
หัวหน้าครับ ก่อนตี้เฮาจะมาอู้เถิงรายละเอียดโครงก๋านดังกล่าวเนาะ ขอถามกำนะครับว่าบทบาทและภารกิจของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดเจียงใหม่ เฮามีบทบาทหน้าตี้หยังพ่องครับหัวหน้าครับ
ครับผม ขอบคุณครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ จัดตั้งขึ้นต๋าม พ.ร.บ. นะครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พ.ศ. 2542 นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับ 2 พ.ศ. 2544
เจ้า
แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดฉบับตี้ 3 ก็คือ 2563
ครับ
นะครับ โดยบทบาทหน้าที่ต๋าม พ.ร.บ. โดยสรุปก็คือสนับสนุนหื้อปี้น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ รวมกลุ่มกั๋นนะครับ รวมกลุ่มกั๋น แล้วก็กองทุนฟื้นฟูจะเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของทุนนะครับ ในเรื่องของเงินทุนของสำหรับหื้อปี้น้องเกษตรกรน่ะ นำไปประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับ ก็คือปี้น้องเกษตรกรสามารถเสนอโครงการเข้ามาขอทุนกับกองทุนฟื้นฟูนะครับ กองทุนฟื้นฟูเฮาจะมีในส่วนของทุนสองรูปแบบก็คืองบอุดหนุน เงินอุดหนุนนะครับ
ครับ
อันนี้บ่เอาคืนนะครับ เงินแหมอย่างนึ่งก็คืองบกู้ยืม คือปี้น้องเอาไปเลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร
ได้หมดเลย
นะครับ ได้หมดเลยครับ
เจ้า
อันนี้เป๋นเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยครับ เฮาบ่มีดอกเบี้ย
โอ้
นะครับ อันนี้บทบาทต๋ามภารกิจของใน พ.ร.บ. แล้วก็แหมเรื่องนึ่งก็คือ การแก้ไขปัญหาหนี้สินของปี้น้องเกษตรกรตี้เป๋นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนะฮะ อันนี้ก็ปี้น้องเกษตรกรจะสามารถเข้าถึงการใจ๊สิทธิ์ของการเป๋นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูสองเรื่อง คือเรื่องการฟื้นฟูอาชีพ แล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้สินของปี้น้องเกษตรกรครับผม
50 คนขึ้นไปตี้รวมกลุ่มกั๋นได้
ครับผม ครับผม
จะปลูกข้าวปลูกบะม่วง อะหยังก็ได้หมด
ครับผม
แต่ขอหื้อเป๋นเกษตรกร
เกษตรกรครับ
แล้วก็มารวมกลุ่ม
มารวมกลุ่ม 50 คนขึ้นไป แล้วก็มาขอยื่นขอจดทะเบียนเป๋นสมาชิกกองทุนฟื้นฟู
ครับ
นะครับ ครับ
อย่างเจียงใหม่เนี่ยเฮามีกี่กลุ่ม มีนักก่อครับ
เจียงใหม่ ณ วันนี้นะครับ ของจังหวัดเจียงใหม่เฮาขออนุญาตอู้ภาพรวมทั่วประเทศนะครับมีประมาณ
ครับ
50,000 กว่าองค์กรนะครับ สมาชิก 5 ล้านกว่า 5 ล้านกว่าคนนะครับ เจียงใหม่เฮาก็มี 2,000 กว่าองค์กรนะครับ สมาชิกประมาณเกือบ 200,000 คนนะครับ 200,000 คนใน 25 อำเภอของเฮาครับผมครับ
ก็คือหน่วยงานของเฮามีทั่วประเทศมีทุกจังหวัด
ครับผม มีทุกจังหวัดอะ กองทุนฟื้นฟูเฮาจะมีสำนักงานสาขา 77 จังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ
อ๋
อ
นะครับ ก็
ื
อ
จะเป็นลักษณะนั้น
ม
อันเป็นน้องประชาชนติพอเฮาอยู่ละปูนอยู่แปะอยู่แม่ฮ่องสอนอย่างอี้ก็
คือข้อมูล
สามารถเป็น
สามารถเข้าไปติดต่อ
เดียวกัน
สมาชิกได้เจ้อี้เลยเหมือนกันก็
ได้ครับผมครับผมทุกจังหวัด
50คนเหมือนกัน
50 คนขึ้นไปเหมือนกันครับ
อ
อ๋
ครับผืมครับ
ม
อครับ ยังตีผ่านมาเปิ่นสามารถกู้ได้สูงสุดแต่ใดครับหัวหน้าครับ
ขึ้นอยู่กับกิจกรรมของ องค์กรของสมาชิกในกลุ่มนะครับ
ครับ
กลุ่มก็ต้องถ้ามีความสนใจจะเสนอโครงการเข้ามาขอรับสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูก็จะต้อง มีการประชุมกันก่อนนะประชุมกันว่าเอ๊ะเขาจะของบกองทุนไปเลี้ยงอย่างดี
อืม
ครับ
เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จะใช้ งบประมาณสักเท่าใด นะครับเขาจะบ่เอาเงินเป็นตัวตั้ง
เจ้า
นะครับเอาความต้องการเอากิจกรรมในโครงการเป็นตัวตั้ง
อ๋อ
หลังจากนั้น ก็ใส่รายละเอียดเข้ามา แล้วก็ของงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูได้
ครับ
นะครับครับ
ยังติผ่านมาหัวหน้าครับยกตัวอย่างฮือพี่น้องประชาชนได้ฮู้ก็ครับว่า
ครับ
มีจากชุมชนไหนพ่องจากกลุ่มไหนพ่องที่เปิ่นเข้ามาอันกู้สตางค์เขาแล้วเปิ่นเอาไปต่อยอดในชุมชนเปิ่นนะครับหัวหน้าครับ
ครับผม ในจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับในจังหวัดเชียงใหม่เขาก็ณวันนี้ได้รับงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูไปกับประมาณ300กว่ากลุ่ม
โอ
ครับ
ทั้งอุดหนุนและกู้ยืมนะครับทั้งอุดหนุน
้
ครับ
เจ้า
และกู้ยืมนะครับอุดหนุนก็เอาให้พี่น้องไปศึกษาเรียนรู้ดูงานพัฒนาศักยภาพในกลุ่มนะครับส่วนงบกู้ยืมก็จะมีเรื่อง วัวเนาะนะครับเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างของพี่น้องเกษตรกรปรับปรุงสวนลำไย
เจ้า
นะครับล่าสุดนี่เขาได้มอบเงินงบประมาณให้กับกลุ่มไปนะครับ
ครับ
กลุ่มประมาณ 500,000 นะครับ
อื
อืม
500,000 เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะ
ม ครับ
เจ้า
ครับ ในส่วนของกลุ่มอำเภอสันป่าตองนะครับเพื่อเอาไปเลี้ยงวัวพี่น้องเกษตรกรก็ การรวมกลุ่มกันนะครับ50 คนขึ้นไป แต่การขอเสนองบประมาณจากกองทุนฟู อาจจะปัจจัยทั้งหมดก็ได้
อ๋
อ๋อ
นะครับอันนี้คือกลุ่มแต่ว่าพอเสนองบประมาณอาจจะ10
อ ครับ
คน15 คน20 คน
ก็ได้เหมือนกันก็เจ้า
ได้เหมือนกันครับผมเราก็สนับสนุนงบไปแล้วนะครับ
อ๋อ
ยังที่เปิดเอาไป500,000ก็ไปซื้อลูกงัวเอามาเลี้ยงเอียกอะครับ
ครับ ครับครับเอามาเลี้ยงครับผม
อ๋อแล้ว
เอามาเลี้ยงแล้วก็จ่ายคืนกองทุน
500,000นี่ต้องคืนภายในกี่ปีหัวหน้าครับ
ปีละครั้ง ณวันนี้เนี่ยถ้าเป็นการเลี้ยงงัวเนาะถ้าเลี้ยงงัวก็อาจจะ2
ครับ
ปีหรือ3 ปีแรกเนี่ย ปลอดการส่งไว้ก่อน
อ
อ๋
อาจจะส่ง
ืม
อ
ปีที่4ที่5อย่างประมาณนี้นะครับ
ครับครับ
กลุ่มก็ถ้ามีรายได้ขึ้นมาตามโครงการนะครับก็เสนอเข้าไปว่า จะชำระคืนกองทุนปีละแสนก็นะฮะแต่ขอส่งปีที่4ที่5ที่6ที่7อย่างขึ้นไป
อื ม
เจ้า
ครับ
นะครับแต่ปลอดดอกเบี้ยนะครับบ่คิดดอกเบี้ย
บ่มีดอกเบี้ยเลย
ดอกดอกเบี้ยศูนย์
ครับผม
เสียกับเงินต้นอย่าง
แบบ
0% ครับผม
เดียว
อ๋อเดี๋ยวก่อนคือยังงัวนี่เอาไป 500,000แต่ถ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงป่ามันก็จะถูก
ครับ ก็ครับผมครับ
จะต่ำลง
ก็สตังค์ก็จะต่ำลงมาแหมน้อยอย่างอี้มันก็หัวหน้าครับ
ผมก็ตามลงครับผมครับผมแสนสองแสนเองก็แล้วแต่ นะครับแต่เป็นกิจกรรมบางกิจกรรมก็เป็นล้านขึ้น
อ๋อ
โอ้
นะ
ครับ
โหมีเหมือนกัน
ครับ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 
วงเงินล้านก็ได้
ได้ครับได้ครับ
อ๋อกะครับ
<laughs> คุณเองลินเริ่มสนใจแล้วมันก็ใครเป็นสมาชิก
ครับ
แม่น
ละ
ผมก็ว่าอ๋อกะเขา ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนบางคนอาจจะยังบ่ฮู้ด้วยซ้ำ
กลุ่ม
แม่น
ครับ
ไปว่าเปิ้นมีจะอี
เจ้า
ครับผม
ครับ
อืม
ล่าสุดที่เขา อนุมัติงบประมาณให้กับกลุ่มบ้านแม่มูดนะครับอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับนะครับเอาไปเลี้ยงงัวนะฮะ
ครับ
อันนั้นประมาณเป็น100 ตัวนะครับ100 ตัว
ครับ
4 ล้าน 9 4 ล้าน
อ
9 นะครับ 4 ล้าน
ืม
9 แสนมีดอกเบี้ย
โอ
นะครับตอนนี้ก็
ครับ
้
ทางกลุ่มก็ดำเนินกิจกรรมอยู่
กำลังขุนอยู่
อ๋อ
ครับผมครับผม
กำลังขุนงัว
เพราะ
ครับผม
มันใหญ่
เดี๋ยวนี้งัวตัวหนึ่งถ้าได้ขายนี่กระเต่ารถเครื่องกันหนึ่งเหมือนกันนะ 4-5 หมื่นเหมือนกันนะ
ครับผมครับผม ครับผม
แม่นเจ้า
อู้ถึงอ่ะ
ครับผม ครับผมครับ
ถ้าเลี้ยงดีๆก็เป็นแสนเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เนาะ
อันนี้เป็นกู้แต่ว่าปลอดดอกเบี้ยแต่ว่าอุดหนุนที่ฮื้อฟรีท่านจะได้ครับหัวหน้าครับ
ดอกเบี้ย อันคำว่างบอุดหนุนคือกองทุนบ่เอาคืนแต่ว่ากลุ่มก็ต้องเอาไปทำกิจกรรมนะครับในเรื่องของอาจจะ
ครับ
เอาไปศึกษาเรียนรู้ดูงานก่อนนะครับอาจจะ
อื
อืม
ไป
ม
พัฒนา อย่างในกลุ่มนะครับอาจจะเช่นว่ามีความสนใจที่จะไปดูกลุ่ม ที่สำเร็จที่เป็นเลี้ยงงัวกลุ่มที่สำเร็จเป็นที่เลี้ยงปลา
เจ้า อ่า
อย่างต่างๆเนี่ย
อ๋อมันต้องเป็นการเดินทางการน้ำมันรถอย่างอี้มันก็หัวหน้า
เปิดก็จะสามารถของงบไปเดินทางครับค่าอาหาร ค่าครับค่าวิทยากรเนี่ยประมาณนี้
อ๋อ
นะครับครับผมอันนี้เขาก็สนับสนุนงบประมาณให้กับกลุ่ม
เพื่อจะเป็นการพัฒนาความรู้อะหยังเฮาตัวเอง
ครับผม ครับผมครับครับ
อ๋อ
อืม
แล้วพออุดหนุนเสร็จปุ๊บก็มากู้
ครับผม
แบบบ่มีดอก
อืม
ครับผมครับผม
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นสองภารกิจหลักของหน่วยงานเฮาเนาะเจ้า
ครับผม
ภารกิจหนึ่งก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนที่เราจะอู้กันวันนี้
หนี้สิน ครับผมครับ
โครงการที่เกิดขึ้นก็คือโครงการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรของสมาชิกเฮา
ครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการเจ้าหัวหน้าโครงการนี้มันมีขึ้นมาจากไหน
การแก้ไขปัญหาหนี้สินพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูจะมีสองรูปแบบนะครับ
เจ้า
ครับ
รูปแบบแรกก็คือแก้ไขโดยกองทุนฟื้นฟูเองนะครับก็คือกองทุนฟื้นฟูเขาจะไปชำระหนี้แทนเกษตรกร อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นเดี๋ยวขออนุญาต
อืม
ต่อจากนี้นะครับก็
ครับ
เจ้า
คือแต่ว่าโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะครับ สืบเนื่องจาก คณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเมื่อวันที่22มีนา65นะครับปีที่แล้วนะครับ
เจ้า
ครับ
คือพี่น้องเกษตรกรที่มีหนี้กับธนาคารธกส
อืม
นะครับออมสินนะครับอาคารสงเคราะห์แล้วก็ SME
สี่แห่ง
นะ 4แห่งนะครับ 4แบงก์รัฐนะครับ
เจ้า
เข้าไปปรับโครงสร้างหนี้กับ เจ้าหนี้เดิม นะครับก็คือ4แห่งนี่แหละนะครับคือมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือเอาเงินต้น
อืม
นะครับ 50% นะครับให้เกษตรกรเนี่ยมาทำสัญญาแล้วก็ส่งต่อส่งใหม่ นะครับปรับโครงสร้าง พี่น้อง ก็จะรับภาระหนี้เพียง
50 เปอร์เซ็นต์
50% ของเงินต้น
อืม
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ 50% ของเงินต้นที่เหลือกับดอกเบี้ยที่มีกับสถาบันการเงินทั้งหมดนี่นะครับ
ครับ
เจ้า
อันนี้รัฐบาลจะชดเชยให้สถาบันเจ้าหนี้เอง
อ๋อ
พี่น้องเกษตรกรรับภาระหนี้แค่
อืม
กึ่งเดียว
กึ่งเดียวกลุ่มเนี่ยกู้มา100,000
ครึ่งเดียวครับผม ครับ
กึ่งหนึ่งก็คือ
50,000
50,000
50,000 ตีตังหัวหน้า
ครับ ตามมติครม.
ตามมติ
ที่ครับก็คือเอา50,000เนี่ยมาส่งใหม่
ครับ
บ่เกิน15 ปี
ครับ
และแหม50,000กับดอกเบี้ย
50,000กับดอกเบี้ยที่มีอันนั้นรัฐบาลจะชดเชยให้กับ สถาบันเจ้าหนี้4แห่งนี้เอง
โอ
อื
ครับผมครับครั้บ
ม
มีวงเงินจำกัดก็เจ้าว่ายอดเงินจะต้อง
ขึ้ นอยู่กับสถานะหนี้ปัจจุบันณที่เกษตรกรแต่ละราย
ครับ
มีกับสถาบันเจ้าหนี้4แห่งนี้
อื
อ๋
นะครับครับ
ม
บางรายก็บ่เท่ากันนะครับ
อก็ครับ ครับครับ
เจ้า
10,000 20,000 100,000 200,000 นะครับ
อืมอืม
ล่าสุดที่สำนักงาน ได้ข้อมูลจากเกษตรกรที่มารายงานตัวเข้าร่วมโครงการนี่นะฮะ พี่น้องเกษตรกรจากอำเภอสันป่าตอง ทั้งต้นทั้งดอกนะครับเกือบ30 ล้าน
โอ้
โหก็ครับ
ทั้งต้นทั้งดอกนะครับ
ครับครับ
อันนี้เราก็จะชดใช้เหมือนกันก็เจ้า
<laughs> อันนี้ถือว่า อันนี้เกษตรกรก็มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเหมือนกันครับก็จะ
อ๋อ
ต้องเดี๋ยวต้องไปดูเงินต้นจากทั้งต้นทั้งดอกจากเงินต้นก็ลดเหลือ 50% ที่เหลือ
ครับ
50% อันนั้นก็เกษตรกรก็ถือว่าได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือจากรัฐบาลไปนะ
เป็นหนี้ที่ก่อเกิดจากแบงก์สี่แบงก์นี้เป็นหนี้ที่กู้มาเพื่อการเกษตรเนี่ยแม่นก็
ครับถือว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ว ครับครับครับ เกษตรครับผมครับผม
แล้วต้องเป็น
โดยดัก
อ๋อ
สมาชิกของกองทุนเฮา
กองทุนฟื้นฟูตัวครับผมครับ
อ่า
อื
ถึงจะมีสิทธิ์
ครับถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้
ม
แต่วงเงินก็คือสูงสุดเอาไว้ได้กำหนด
ครับ
แล้วแต่ที่เกษตรกรแต่ละรายมีหนี้ครับ
กู้มาต่อได้ก็ได้เอ็เนาะเจ้าโอ
กับสี่แบงก์รัฐครับผมครับครับ
้
ครับ
30 ล้านคนนี้นักเรียน
เขาบ่ได้
อืม
บ่ได้นับเป็นสัญญาแต่นับเป็นรายคน
ครับ
เจ้า
นะครับกฎเกษตรกรเนี่ยนะครับจะมีกี่สัญญาก็แล้วแต่ นะครับก็เอาสัญญาทั้งหมดเอามาดูปุ๊บก็เอาเงินต้นมาคิด
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ส่วนมาตรการการ ดำเนินการต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในขั้นตอนของ การเอาเกษตรกรเข้าไปปรับสัญญาปรับโครงสร้างนี้อยู่มาทำสัญญาอยู่
อ๋อ
อื
ครับครับ
มเต่าก็ว่า5 ล้านกว่าคนทั่วประเทศที่เป็นสมาชิกโครงการของเฮามีสิทธิ์หมดเลย
ณวันนี้เนี่ย5 ล้านกว่าคนนี่คือสมาชิกกองทุนฟื้นฟู
ครับ
ได้
อ่า
ครับ
เป็นสมาชิกแต่ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการณวันนี้ทั่วประเทศนะครับ
เจ้า
ประมาณ50,000 กว่าคน
อื
อ๋อ
50,000 กว่าคนเชียงใหม่เขาก็ได้ประมาณ
ม
2,000 กว่าคน
อ
ครับ 2,000
ครับ
ืม
กว่าคน
ถ้าอย่างอี้ก็ต้องเอาหนี้มากางให้พอว่า
ครับ
ผมเป็นหนี้ตีไหนพ่องเป็นหนี้ต่อใดพ่อง
ครับ เป็นหนี้ที่ มีรายชื่อที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
ครับครับ
ต้องเอามากางดูว่าสี่แบงก์รัฐเนี่ยเขามีกี่ที่ เขามีทั้งสี่ก็นะครับ
อืม
หรือมีแค่ธกสนะครับ
ครับ
นะหรือมีธกสกับออมสินนะหรืออาคารสงเคราะห์ตัว SME ตัว
ถ้ามีตึ้งซีแห่งอีแล้วเจ้า
ก็ได้เข้าร่วมโครงการหมดครับ
อ๋
อ๋อ
ครับผมครับผม
อ
ครับ
ก็ได้หมดเลย
ครับผม
โอ้แต่เครดิตดีเนอะถ้าเป็นหนี้ตั้งสี่แห่งนี่นะโอ้ถึงอ่ะมันก็
<laughs> ครับครับ
<laughs> แต่มันใจนี่บะตันตอนเนี้ย
เออแต่มันใจนี่แบบตันเพราะอย่างน้อยแบบ
ครับ
ฝนแรงฝนอย่างก็โควิดกะก็ยังแบบอาจจะยากคือแบบส่งแบบตันมันก็ครับ
อืม
ครับใช่ครับครับ
เอาพอกลางเสร็จแล้วเรียบร้อยมารวมทั้งสี่แบงค์เป็นหนึ่งยอด
ครับ หนึ่งหยอดครับ
แล้วก็ จัดสรรปันส่วนตามที่หัวหน้าบอกไปตะกี้
ก็จัดสรรส่วน ครับ แต่การทำสัญญาก็ทำกับแต่ละธนาคาร
อืม
แต่ละธนาคารไป
ครับผมครับ
ก็แยกย่อยไปแหมอีเนาะเจ้าอืม
ครับผมครับ
อ๋ออันนี้บ่จำเป็นว่าจะเป็นหนี้เป็นกลุ่มหนี้ส่วนตัว
อันนี้เป็นหนี้ส่วนตัวครับอันนี้เป็นหนี้ส่วนตัวครับผม
อันนี้เป็นหนี้ส่วนตัวแล้วนะแต่ ตอนที่มีสิทธิ์ก็คือต้องเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ก่อนกองทุนฟื้นฟู
กองทุนฟื้นฟูครับต้อง
ก็คือต้องเข้าไปเป็นกลุ่มก่อน
คน คือคนที่รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะวันนี้ต้องเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนะครับเดิมนั่นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูพอเป็นสมาชิกแล้วนะครับ
ครับ
ต้องนำหนี้ทั้งหมดนะครับนำหนี้ทั้งหมด ของเกษตรกรรายนั้นมาขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟู
อื
นะครับมันว่าเอามาขึ้นไว้ก่อน
ม ครับครับ
หลังจากนี้ก็จะมาตรการการช่วยเหลือของกองทุนฟื้นฟูก็จะมีแนวทางออกมา
อ
ครับ
เป็นระยะระยะ
ืม
นะครับ
อ๋อ
ครับครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหัวหน้าครับผมขอย้อนไปการเป็น ผู้มีสิทธิ์เป็นสมาชิกของกองทุน
ครับ
บ้านหนึ่งหลังป่อกันยะนะ
ครับ
ลูกบ่าวกันยะนะแต่อยู่บ้านหลังเดียวกันอันนี้นั
อ่า
บเป็นสองก็อ๋อ
ก็ได้ครับก็ได้ครับครับก็ได้ครับนะฮะเอาถือว่าเอาเป็นเกษตรกรเป็นหลัก
ครับ อืม ครับ
นะครับครัวเรือนอาจจะมี2เป็น3นะครับ ก็สามารถมาจดทะเบียน
อ๋อ
รวมกลุ่มกันนะครับ
แต่ต้องมีสมุดเขียวของเกษตรก็เจ้าหมายถึงว่าถ้าเราจะเป็นสมาชิก
ก็คือเฮายึดในเรื่องของการประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ครับครับ
นะครับ
อ๋อ
ก็การแนบก็คือกลุ่มจะรับรองกันมานะครับว่า
อ
อืม
ประกือบอาชีพทางการเกษตรร่วมกัน
ม
นะครับ
เจ้า
เนี่ยหายเนี่ยนะปลูกบะม่วงลำไยปลูกหอมปลูกอย่างได้หมดเนี่ยเนาะ
ครับผม ครับผมประกอบอาชีพ
ได้หมด หนึ่งครอบครัวถ้าสามคนเนี่ยคนละอย่างก็คือได้เลยถึงสามคน
ครับผมครับผมมาขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟู
อืม เพราะกำลังคิดว่าพี่น้องประชาชนกำลังต้องมีคำถามแน่ๆว่าอย่างบ้านเนี่ยมีอยู่สองปอลูกแต่
อ่
ครับ
เนี่ยตีสามให้
า
ครับ
ละคนละอย่าง
เออ
ครับ
แม่นแม่น
คนละ อ่า
ครับ
เราจะได้ตึงกู่กองเอี้ยนะอ่ะโอเคอย่างหัวหน้าบอกก็สามารถได้เหมือนกัน
ครับครับ ครับแล้วขึ้นทะเบียน
แม่นเจ้า
ปะหลวงอาจจะรับรองมาอย่างอีตัวหน่อ
ได้ครับ ครับ
อืม
นะครับสำหรับรายละเอียดของการเป็นสมาชิก
คือพอกลุ่มจะรวมกัน50คนขึ้นไปนะครับกลุ่มก็ต้องมีการประชุมกันก่อน
เจ้า
จัดตั้งระเบียบข้อบังคับของกลุ่มนะฮะ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็อาจจะมี แบบฟอร์มที่สำนักงานกำหนดไว้เนาะทางกลุ่มก็ไปดำเนินการแล้วก็มายื่น
อืม ครับ ยังแต่ขี้หัวหน้าบอกว่ายัง50คนตอนกู้สักซาวก็ได้แล้ว30คนนี่ต้องยินยอมต้องอย่างก็ว่าฉันไม่ได้เป็นหนี้ตัวไหน
ครับ
เออพออยู่กลุ่มเดียวกัน
เอี้ยหัวหน้าเออแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
คือ ครับคือ เอา ความรับผิดชอบนะครับความรับผิดชอบในเรื่องของตัวเงินกันนะครับใน
ครับ
เจ้า
สัญญากู้เงินก็คือเฉพาะคนที่เข้ามา ทำสัญญา กู้กับกองทุนฟื้นฟู
ครับ
แต่ส่วนที่เหลือก็เป็นสมาชิกนะครับแต่ก็ต้องในกระบวนการกลุ่มนะครับก็ต้องห้ามผู้รับทราบด้วย
อ
อื
นะครับแต่ก็เป็น
ืม
ม
มีภาระผูกพันในอย่างถึงกับมารับผิดชอบ
เจ้า
เงินตัวทั้งหมด
ก็คือหมายถึงว่าตอนเข้ามาเป็นกลุ่ม
อ๋อ
กลุ่ม
แต่เวลาการจัดการหนี้อะไรอย่างก็คือเป็นคน
ของกู้ก็แล้วแต่ เป็นคนครับจากการนี้เป็นคน
อ่า
อ๋อโอ
ครับ
แม่มาเป็นคน
เคจากการนี้เป็นคน
อ่าแม่น
ครับครับ
อืม
เจ้าเข้าไปก็คือรวมกลุ่ม
แต่เป็นกลุ่มนั่นจะ ในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพนั่น
อ่า
ครับ
คือรายกลุ่ม นะครับรายกลุ่ม
อ๋อโอเคคุณผู้ชมยังผมกับสมัชยาอยู่กลุ่มเดียวกันแต่
แต่ถ้าจัดการหนี้ก็ทั้งหมด ครับ
อ่า
ผมกู้100,000เพื่อเอาไปเลี้ยงงัวอันนี้กู้20,000เอาไปเลี้ยงไก่กับเป็นหนี้ไผ่หนี้มัน
ครับ ครับ
นี่
อันนี้นี่ครับผิดชอบรวมกลุ่มหมดแล้วนะฮะรวมกลุ่มแต่ว่า
ครับ
ถ้าเงินอุดหนุนกับอันตีเงินกู้มาประกอบอาชีพยันตีหัวหน้าบอกนี่คือเงินกลุ่มแต่ถ้ามาโครงการแก้ไขปัญหานี่คือแยกเป็นคน
ครับ โครงการนี้ นี่รายคนครับผมใช่ใช่
ยากเป็นรายคน
อ่า
ใช่ใช่ใช่
จะแยกเป็นรายบุคคลนะเจ้า
ครับครับ
ครับ
แล้วโครงการเนี่ยเจ้าหัวหน้าตอนนี้ถ้าเกิดว่าปีน้องประชาชนฟังอยู่แล้วตัวเก่าเนี่ยเป็นสมาชิกเหมือนกัน
ครับ
แต่บอกฮู้ว่าจะเริ่มต้นจะได้เขาจะเตลเข้าไปหาแล้วก็จะบอกอะไรอย่างจะได้จะดำเนินการจะได้พ้องเจ้า
ครับผมณวันนี้เนี่ยในส่วนของ ภาคเหนือของทั้งหมดนะครับมีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด
เจ้า
18,000 กว่าคนนะครับ
ครับ
อืม
18,000 กว่าคนภาคเหนือ17จังหวัดภาคเหนือนะฮะ
เจ้า
มารายงานตัวทั้งณวันนี้ก็ประมาณ 10,000 กว่าคนก็คิดเป็น70 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อ
นะครับยังเหลือแหืมประมาณ
ม
5,000 กว่าคน อันนี้ภาคเหนือนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เขามารายงานตัวทั้งหมดจากผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับ
อืม ครับ
2,600 กว่าคนเนี่ยนะครับมารายงานตัวก็ 1,300 กว่าคน นะครับยังเหลือแหม พันนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
เกษตรกรนะครับที่ อยากฮู้รายชื่อแต่ว่าณวันนี้ทุกจังหวัดนะครับรวมถึงเชียงใหม่เขาด้วยก็
ครับ
มี เจ้าหน้าที่ของกองทุนฟื้นฟูของสาขาจังหวัดเนี่ยครับลงไป
เจ้า
หาพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับ ยืนยันความประสงค์ว่าจะเข้าร่วมโครงการก็หรือบ่เข้าร่วมก็
อืม อ๋อเข้าก็ได้บ่เข้าก็ได้แล้วแต่
อื
ครับผมแล้วแต่ครับ
ความสมัครใจ
ม
ครับผมแล้วแต่เพิ่นฮะ
ครับครับ
ส่วนหนึ่งที่ณวันนี้ตามข้อมูลที่ทางเจ้าที่ลงไปสำรวจข้อมูลเนี่ยฮะส่วนที่เพิ่นบ่เข้า ร่วมโครงการ
เจ้า
ครับ
ถามว่าเอ๊ะทำไมเพิ่นลด 50% แล้วเพิ่นบ่เข้าร่วม แล้วนี่เพิ่นปิดบัญชีไปแล้วครับ
อ
ครับ
ืม
อื
คือจะเห็นได้ว่าสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยพอเป็นสมาชิกมาขึ้นทะเบียน
ม
กองทุนฟื้นฟูแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับในห่วงระยะเวลาเนี่ยเพิ่นก็มีกระบวนการเรื่องของการ มีรายได้มีการฟื้นฟูอาชีพของเพิ่นครับผมเพิ่นก็จะ
ช่วยเหลืออย่างตลอด
ปิดหนี้ ได้ด้วยตัวของเพิ่นเอง
หัวหน้าเจ้าแหม
อ๋อ
ครับ
น้อยหนึ่งถ้าสมมุติว่าฟังพี่น้องเกษตรกรฟังอยู่ตอนเนี้ยมีโครงการแก้ไขปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเฮายังบ่ได้เป็นสมาชิกเตื้อเฮาจะไปสมัครตอนนี้ตันก็เจ้า
ได้ครับได้ครับได้ครับหมายความว่าเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนะฮะ
อ๋อได้เลยก็เจ้า
ครับครับ
สมัครรวมกลุ่มกันแล้วมายื่นสมัครกับกองทุนฟื้นฟูได้ตลอด
แล้วเฮาก็จะได้เข้าร่วมโครงการนี้เลยก็เจ้า
คือครับหลังจากเขารวมกลุ่มกันเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูแล้ว
ครับ
เขาจะเข้าถึงการช่วยเหลือหนี้สินเนี่ยนะครับเขาต้องนำเอาหนี้ ทั้งหมดของเขานะครับหนี้ภาคการเกษตรนะครับมาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูก่อน
อืม
อื ม
นะครับส่วนมาตรการจะ เขาจะได้การช่วยเหลืออย่างใดเมื่อใด อันนั้นก็ต้อง
ว่ากันแหมกำหนึ่ง
ว่ากันครับ
ครับแต่ว่าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมีทุกจังหวัด
ครับ มีทุกจังหวัดครับ
พี่น้องที่อยู่แปะก็ไปตีของแปะปุ้น
ที่สำนักงานแปรได้
ตีละปุ้นก็อยู่ละปุ้นปุ้นเหมือนกันของเฮานี่สำนักงานอยู่ไหนก็ครับหัวหน้าครับ
ละปูนได้ น่านก็ไปน่าน อยู่ที่ศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือครับ
ครับ
อยู่
เซ็นคันคลอง
เส้นคันคลองครับ
นะเจ้า
อ๋อ
ใกล้ๆกับ สนามกีฬา700 ปี
ติดกับศูนย์ประชุม
ครับผมเฉลิมพระเกียรติครับ
แห่งชาติตัวเอง
แต่ว่าถ้าอยู่ต่างอำเภอก็ต้องมีตีนี่บ่ได้มีสาขาย่อยเป็นอำเภอมันก็
ครับผม ครับ แล้วก็จะมีในเรื่องกองทุนฟูจะมีอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูจังหวัดแต่ละจังหวัดอยู่
อืม ครับ
อืม
อนุกรรมการในภาคการเกษตรก็จะอยู่ในแต่ละอำเภออยู่นะครับ
เจ้า
ครับ
ครับ
อันพี่น้องประชาชนกลับไปพอใน Facebook เนาะชื่อว่าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูจังหวัดเชียงใหม่
ครับ เชียงใหม่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นฮือ
อันเนี้ยชื่อ Facebook เปิ่นนะ
เจ้า
ครับ
ครับก็ลองเข้าไปพอ
ครับ
นะครับอันกาตักใน บล็อกแชทก็ได้สอบถาม
ครับ
แม่นเจ้า
รายละเอียดก็ได้เพื่อจะได้แบบศึกษาเรียนรู้ครับ
ย้อนไปแหมน้อยหนึ่งเจ้าหัวหน้าเรื่องของการโครงสร้างการปรับโครงสร้างหนี้แต่กี้ที่หัวหน้าบอกว่าครึ่งหนึ่งเป็นของเราครึ่งหนึ่งเป็นของรัฐ
ครับ ครับ รัฐจะชดเชยครับ
ครับ
มันมีระยะเวลากำหนดก็เจ้าว่าครึ่งหนึ่งสมมติว่า1 ล้านบาทกึ่งหนึ่ง500,000 เราต้องชำระภายในกี่ปี
ครับ คือ เงื่อนไขเวลาของการทำสัญญาปรับโครงสร้างนะครับ
ครับ
เจ้า
ณวันนี้ คือตกลงกันแต่บ่เกิน15 ปีแล้วแต่ตกลงกัน
อ๋อ
อืม
ครับแล้วแต่ตกลงกัน
นะครับขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ รายรับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรตัว
รายได้
กำลังส่งของเฮาตัวเอง
ที่พอที่จะชำระหนี้ตัวครับผม
เนาะ
อื
ครับครับ
แต่ก็15 ปีถือว่าเมินเหมือน
อ๋อ
บ่เกิน 15 ปีครับ
กันเนาะ
ครับครับ
บ่เกิน 15 ปี
เจ้า
แต่ก็ต้องดูกำลังกายเธอเอาว่าเขา
อืม
ครับ
จะได้เงี้ยการเล่าไซนี่คือเปิ่นได้หมดช่วงไหนยังได้
ได้ตันก็
ครับ
อย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ครับโอ้คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ผมได้ผู้ร่วมรายการเราภูมิภาคแล้วนะ
ดีขนาด
ครับครับ
<laughs>
เราภูมิภาคเดี๋ยวผมจองแล้วหัวหน้านิยมนะครับ
ครับ ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ครับคุณผู้ชมก็ยังตีบอกกันนะครับว่ากองทุนฟื้นฟูมีทุกจังหวัด
แม่นเจ้า
ครับ
นะครับก็สามารถไปปรึกษาหารือเปิ่นได้เลยสำหรับเกษตรกรตีอันสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับของเชียงใหม่เฮาก็อย่างที่บอกนะครับอยู่แถวคันคลองเนาะ
ครับครับของ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับหัวหน้านิยมสุวรรณประภาครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดเชียงใหม่ยินดีจะนะครับหัวหน้าครับ
ขอบคุณเจ้าหัวหน้าเจ้าเสียดายเวลาน้อยไปหน่อยอัน
ครับ ครับขอบคุณครับ
เนาะ
ข้อมูลจะเยอะกว่านี้
ครับผม
เอาเป็นอย่างเดี๋ยวไปต่อที่รอบภูมิภา
เนาะ
<laughs> ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ค
เจ้า
คุณผู้ชมย่างกันกำเดียวก่อนด้วยช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ